โฟกัสคืนนี้นะครับสุดท้ายแล้วคำตัดสินของศาลโลกก็ออกมาแล้วนะครับนายกรัฐมนตรีออกมายืนยันหลังศาลโลกมีคำตัดสินในคดีปราสาทพระวิหารว่าไทยไม่เสียดินแดน 4.6 ตารางกิโลเมตรขณะเดียวกันนะครับก็ยังพร้อมหารือกับกัมพูชาในการพัฒนาพื้นที่ร่วมกันเพื่อประโยชน์ของประชาคมอาเซียน
บัดนี้ศาลโลกได้พิจารณาเอกสารหลักฐานของทั้งสองฝ่าย ซึ่งพี่น้องประชาชนทุกท่านคงได้มีโอกาสติดตามการถ่ายทอดสดคำพิพากษา โดยรัฐบาลเห็นว่าเป็นคำพิพากษาที่ให้ความสำคัญกับการที่ทั้งสองประเทศจะต้องเจรจากัน และมีหลายส่วนที่เป็นคุณกับประเทศไทย โดยมีประเด็นหลักๆดังนี้ 1. ศาลรับฟังข้อต่อสู้ของไทย และได้ตัดสินยืนยันที่จะตัดสินภายในขอบเขตของคำพิพากษาเดิมเมื่อปี 2505 2. ศาลรับฟังข้อต่อสู้ของไทย โดยยืนยันว่าคำพิพากษาเดิมเมื่อปี 2505 นั้นไม่ได้ตัดสินเกี่ยวกับประเด็นเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะเป็นประเด็นที่อยู่ นอกเหนือจากคำพิพากษาเดิม ซึ่งหมายความว่าศาลไม่รับพิจารณาข้อเรียกร้องของกัมพูชาเหนือพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร และที่สำคัญศาลไม่ได้ตัดสินว่าแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 ผูกพันกับไทย โดยผลของคำพิพากษาเมื่อปี 2505 3. ศาลรับตีความเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวกับพื้นที่บริเวณใกล้เคียงปราสาทตามคำพิพากษาเดิมเมื่อปี 2505 โดยศาลอธิบายว่าเป็นพื้นที่ขนาดเล็กมาก ซึ่งกำหนดขึ้นตามสภาพภูมิศาสตร์ ที่ประกอบขึ้นเป็นยอดเขาพระวิหาร โดยไม่ได้กำหนดเส้นเขตแดน และที่สำคัญไม่รวมพื้นที่ภูมะเขือ ซึ่งในส่วนของพื้นที่บริเวณใกล้เคียงปราสาทนี้ ทั้งสองประเทศจำเป็นต้องหารือกันในรายละเอียดต่อไปโดยกลไกทวิภาคีที่มีอยู่ 4. ศาลได้แนะนำ ให้ความสำคัญกับการที่ทั้งสองฝ่ายจะร่วมมือกันในการอนุรักษ์และพัฒนาปราสาทพระวิหารในฐานะที่เป็นมรดกโลก ดังนั้นรัฐบาลได้สั่งให้ทีมที่ปรึกษากฎหมายศึกษารายละเอียดและสาระสำคัญของคำพิพากษา เพื่อนำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะไปประกอบพิจารณาดำเนินการของรัฐบาลต่อไป ต่อจากนั้นไทยและกัมพูชาจะต้องเจรจาหารือภายใต้กลไกที่มีอยู่ทั้งระหว่างทั้งสองประเทศ เพื่อให้ได้ข้อยุติให้เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่าย และ จะคำนึงถึงขั้นตอนและกระบวนการของกฎหมายและบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนยืนยันว่าการดำเนินการของรัฐบาลจะรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้งรวมทั้งเกียรติภูมิของชาติและความเป็นประชาคมอาเซียนพร้อมกันนี้รัฐบาลได้สั่งการและกำชับ ให้ฝ่ายทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารฝ่ายความมั่นคงยังคงรักษาความสงบเรียบร้อยในบริเวณชายแดนรักษาอธิปไตยและดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่เพื่อสันติภาพสันติสุขและความสงบเรียบร้อยดังที่ได้ปฏิบัติมาโดยตลอด พี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ประเทศไทยและกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันที่นอกจากจะมีพรมแดนติดต่อกันถึงเกือบ800กิโลเมตรยังเป็นสมาชิกอาเซียนที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันต่อไปเพื่อความสงบสุขและเจริญรุ่งเรืองอีกทั้งประชาชนไทยและกัมพูชาก็มีความสัมพันธ์ฉันญาติมิตรมีวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ร่วมกันมาช้านานดังนั้นทั้งสองประเทศจึงจำเป็นที่จะต้องร่วมมือกันเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งสองประเทศ ในนามของรัฐบาล ดิฉันขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยมีความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะดำเนินการทุกอย่างโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนและของชาติอย่างสูงสุดค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อนหน้าที่นายกรัฐมนตรีจะออกมาแถลงนะครับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกได้อ่านคำพิพากษาในคดีปราสาทพระวิหารโดยระบุว่าศาลไม่ถือว่าบทสรุปในคำพิพากษาของศาลโลกปี 2505 มีผลกระทบต่อการตีความในปัจจุบันจึงไม่อาจตีความเกินขอบเขตคำพิพากษาของปี 2505 ได้และไม่สามารถตีความในลักษณะขัดแย้งกับคำพิพากษาปี 2505 ศาลจึงปฏิเสธที่จะตัดสินตามคำขอของกัมพูชาที่ให้รับรองสถานะของแผนที่ภาคผนวกหนึ่งในฐานะเครื่องกำหนดเขตแดนเพราะอยู่ว่านอกเหนือขอบเขตคำพิพากษาเดิมนอกจากนี้คำพิพากษาปี 2505 ศาลไม่ได้ทำหน้าที่ในการปักปันเขตแดนโดยเรื่องดังกล่าวขอให้เป็นการพูดคุยกันแบบทวิภาคีของทั้งสองประเทศรวมถึงการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหาร โดยให้ยูเนสโกเป็นผู้ดูแลโดยปราสาทพระวิหารยังเป็นของกัมพูชาตามคำพิพากษาเหมือนเมื่อปี 2505 ส่วนความเคลื่อนไหว